สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็เช่นเคยครับพี่น้องเนาะมานำเสนอแนวทางตัวเลข ลาวพัฒนาครับผมคลิปนี้เป็นแนวทางตัวเลขของพ่อชนินครับ สำหรับเลขพ่อชนินครับงวดที่ผ่านมาครับ เขาตกกันครับพี่น้องเนาะครับ พอกันไว้74ครับ กัน74กับ75ครับผมเลขพอมี ชุดเต็มนี่6คู่แล้วก็มีกันอีก2คู่ครับ เสียดายครับพี่น้องเนาะเมื่อวานเพิ่น เน้นถือมาหลายงวดแล้วนะครับผมประมาณ 2-3 งวดที่เพิ่นเน้นตัวใดมาตัวนั้น ครับงวดว่าหันเพิ่นเน้นเก่าเก่าว่ามาครับพี่น้องเนาะ ครับแต่ว่าก็ไป กันไว้อยู่ครับพี่น้องเนาะพอกัน74ไว้ครับ แล้วก็เลขล่างชุดเต็มนี่ครับผม10ล่างหน่วยล่างครับที่ผ่านมาจะเป็นออกตัวกลับแน่ครับผมหรือว่าตรงแน่งวดนี้ก็ตรงด้วยครับพี่น้อง63ครับพี่น้องเนาะล่าง ครับเสียดายเลข3ตัวตัวหลุดครับผมครับ เอามา พิจารณาเบิ่งไปน้ำกันครับพี่น้องลาวพัฒนาพ่อชนินงวดวันที่11พฤศจิกายน67ครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพอครับ นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อชนินเด้อครับผมครับเช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับ นำเชียร์พารวยเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพอกันเลยครับ พ่อชนินครับนำเชียร์พารวยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับนำเชียร์พารวย
ครับพ่อ ก็ ตอนนี้อยู่บ้านหรือที่ทำงานพ่อ
อ๋ออยู่บ้านครับ
อ๋อเข้าเช้าเลยพ่อ
ครับใช่ครับข้าวเช้าพรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ
ครับเข้าเช้า ครับ
พอดี
พรุ่งนี้ไม่ว่าง
จะ ครับพรุ่งนี้ไม่ว่างจะพาหลานไป แข่งบอลที่นครปฐมนะครับ
<laughs> อ๋อ
ครับเพราะว่าโค้ชเขา
แข่งบอล
พาไปแข่งนะครับ
ครับ
ครับ ก็เลยทั้งวันนะครับ
อืมสุดยอด ครับ
พรุ่งนี้ทั้งวันแข่งทั้งวัน
เล่นตำแหน่งอะไรครับผมหลาน
ก็คือ ก็ไปกัน หลายทีมนะครับก็คือแข่ง
อืม
แพ้ชนะวันเดียวนะครับ
เป็นบอล11หรือว่า7ครับผม บอลโอ้บอลใหญ่เลยครับ
11ครับ ครับครับ
โอ้
ก็
ก็
หลานเขาก็อยากเล่น <laughs> อยากเล่นก็ต้องตามใจเขาหน่อยครับผมก็อยากให้หลานเล่นกีฬานะครับ
<laughs> ใช่ใช่ครับ
ครับ
เหมือนอูนำชัยก็เหมือนกันนะเพราะว่าแรกๆก็เล่นกีฬานะ
ครับ
สักพักหนึ่งก็ เจอบวกหน่อยเจอแล้วหน่อยก็ขาไปแล้ว
<laughs>
<laughs> ครับ
ครับมัน
ต้องระมัดระวัง
ต้องใช่ครับต้องใจรักด้วยนะครับ
ครับใจรัก
ครับไปใหม่ๆก็ไม่ได้เป็นอะไรแล้วครับเดี๋ยวนี้ก็พอเล่นได้แล้วครับ
ใช่ใช่พ่อ
ครับทีแรกก็ไปเป็นศูนย์ก่อน
ครับ
ครับตอนนี้ก็ พอไปได้แล้วพอไปได้อยู่ตอนนี้
ครับ เอา เผื่ออนาคตจะได้ติดทีมชาติครับผม
<laughs>
<laughs> ครับ
ก็อยากเห็นลูกหลานเล่นบอลเก่งนะครับ
ครับผม
ครับ
เอามาที่เลขลาว เข้าตัวกันนะพ่องวดที่แล้ว
ครับใช่ครับก็เสียดายนะครับไปเข้าตัวกันถ้าไปเข้าถ้าเก้ามาน่ะไอ้หลักร้อยมัน ก็มาอยู่แล้วนะครับหลักร้อย
ครับ
ครับพอดี
ก้าวไม่มาเสียดาย
เก้า <laughs> เก้าหาย <laughs> เก้าไม่มาครับแต่ก็
มีงวดนี้ที่ว่าครับผมชนไม่มา
ครับ ครับแต่ก็ยังตัวกันก็ยังมีนะครับ
ครับผม
ครับ แต่ว่ามันก็กลับไปออกตัวกลับ
ครับ
ครับแต่ผมก็ยังเน้นบนอยู่นั่นแหละครับ
ครับผม
ครับก็หวังว่า FC ก็คงจะได้นะครับเพราะว่ามันก็เดินยาวมา3 งวด4 งวดแล้วครับ
ครับ
ครับเท่ากับว่างวดนี้เป็นงวดที่5นะครับ <laughs> ดูว่ามันจะเป็นยังไงครับงวดนี้
ดูงวดนี้นะพ่อเนาะ
ครับ
ครับเผื่อกลับมาตรงๆอีก
ครับใช่ครับ งวดนี้ตัวเด่นก็6790ครับ
6 7 9 0
ครับตัวประกบ1 2 3 4
1 2 3 4
ครับชนเด่นได้6 กับ 7นะครับงวดนี้ชนได้2 ตัว6 กับ 7
ครับผม
ครับก็จะ จับก็61 62 63
6 1 6 2 6 3
71 72 73
7 1 7 2 7 3
ครับผมจะกันไว้เหมือนเดิม2 ชุดนะครับ
ครับ
69 กับ 79นะครับ
69กับ79
ครับ เลข 4นี้ก็
ครับผม
เดี๋ยวก็ขอตัดทิ้งไปก่อนนะครับ
ครับพ่อ
ครับ ที่เนี่ยไอ้สูตร3นะครับมัน สูตร3มันมาชนที่9 กับ 0เพราะว่าสูตร3ของผมนี่มันได้902เท่ากับว่ามันก็มาชนตัวเด่น9 กับ 0ผมก็เลยจับ ตัวกันไว้69 กับ 79นะครับ
อืมครับ
ครับ ทีนี้ ผมจะเน้นไปที่3ชุดนะครับ
ครับพ่อ
ครับมันก็จะมี61 63แล้วก็72นะครับ
6 1 6 3 7 2
ครับใช่ครับ แล้วก็3 ตัวก็472
4 7 2
572
572
672
672
772
772
872
872
972ครับ
972
ครับผมจะเน้นไปที่72นะครับ
ครับผม
ครับส่วน10ล่างนะครับ10ล่างก็987
72 987
012ครับ
012
ครับหน่วยล่างก็456
456
789ครับ
789
ครับใช่ครับ งวดที่แล้ว <laughs> งวดที่แล้วนี้ก็ แต้มก็เข้าทั้งบนทั้งล่างแล้วก็แต้ม3ตัวก็เข้าหมดนะครับงวดที่แล้ว
ครับ อืม
ครับผมก็ลงไว้ที่ไอ้อะไรนะ ไอ้สูตรตลอดชีพนะครับพวกแต้มพวก2ตัว3ตัวนะครับ
ครับ
ครับงวดนี้ผมก็ส่งไอ้สูตรตลอดชีพให้6กับ7นะครับ
เป็น6กับ7เนาะพ่อเนาะ เก็บไปใช้ตลอด
ครับก็เอาตามที่เลขเด่นนะครับ
ครับผม
ครับถ้าเด่นมาตัวไหนผมก็ส่งตัวนั้นไปให้นะครับก็
ครับ
ครับก็อยากจะให้ FC นะแคปแล้วก็เก็บไว้นะครับเพราะว่ามัน ไม่เบิ้ลไม่หามนะถ้าตัวเด่นมามันถูกแน่นอนนะครับ
ครับลองเบิ่งงวดนี้นะครับพี่น้องครับ6กับ7ให้คะแนนเท่ากันครับผมแต่ว่าพอจะเน้น7มากกว่า
ครับ
ครับ72 ถ้ามา72ก็นี่แหละครับผม
ครับ
ตามนี้เลย เดี๋ยวพอกัน
ก็ที่เหลือ
ครับ
<laughs> ก็อย่าไปทิ้งมันนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าเอ๊ะของพ่อชนินไม่เข้ามันก็ไปเข้าไอ้ตัวกันนะครับหรือว่าอาจจะเอาเฉพาะตัวเด่นนะตัวกันไม่เอาแต่ที่จริงแล้วน่ะมัน8ชุดน่ะและเน้นบนน่ะ
ครับ ครับ
มัน
ถือว่าไม่เยอะ
ก็น่าจะเอาทั้งหมดนะครับ
ใช่ครับผมไม่เยอะ ครับ
ครับ
8ชุดบนอย่างเดียวครับพี่น้องเนาะ กลับด้วยนิดๆก็ได้ครับผมกันไว้กันทุนไว้ครับ
ครับใช่ครับ
เอา ก็จะรบกวนพ่อเท่านี้เด้อครับพ่อขอบคุณพ่อชนินครับผม
ครับ
ครับพรุ่งนี้พ่อก็จะได้พาหลานไป แข่งกีฬาครับผมขอให้
ครับ
ชนะกลับมาเด้อพ่อ ครับ
ครับ
ครับพ่อ
งวดก่อนนั้นได้ที่4
<laughs> ที่สี่
ครับ
ครับผม อ๋อไปรอบหนึ่งแล้ว
อ๋อใช่ครับไปรอบหนึ่งแล้วได้ที่4นะครับ
ครับ
ครับ
ครับพ่อเอาสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม ลาวพัฒนาพ่อชนินครับพี่น้องเนาะครับ งวดนี้เพิ่นเด่น 6 7 9 0 ครับ เน้นไปที่ 6 กับ 7 ครับพี่น้อง ประกบ 1 2 3 4 ครับ 1 2 3 4 แล้วก็ในส่วนชุด 2 ตัวครับผม 61 62 63 71 72 73 กัน 69 และ 79 ครับ ก็ลองสังเกตได้ครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็มาเชื่อจะไปตามเลขพ่อแสวงนำครับ สังเกตว่าเลขพ่อแสวงกับพ่อชนินนี่สิถ้าชนกันหรือว่าถ้ามีตัวเลขที่ว่าคล้ายๆคลึงกันนะ มักจะมาได้ครับผมครับ ตั้งแต่ 17 หรือว่า 74 ครับพี่น้องเนาะ 74 กับแม่นครับผม ครับ แล้วเบิ่งงวดนี้ครับพี่น้องครับผมว่าเลขพ่อแสวงสิมาทางเดียวกันกับพ่อชนินบ่ครับผม แล้วก็ชุดเน้นก็จะเป็น 61 63 72 นี่นะครับผม ครับ สามตัวเพิ่นวางไว้ชุดเต็มเดี๋ยวลงให้ครับพี่น้องเนาะ อันนี้คือชุดที่เพิ่นคัดออกมา ก็คือเป็นเลข 72 ครับผม แล้วก็ใส่หลักร้อยเข้าไปมี 472 572 672 772 872 972 ครับผม พูดถึงเลข 72 นี่ ออกลาวบ่อยคือกันเด้อครับผม ออกลาวบ่อยคือกัน เลข 72 นี่ครับ บัดนี้ก็มาเลข 10 ล่างครับพี่น้องเนาะ 10 ล่าง 9 8 7 0 1 2 หลักหน่วย 4 5 6 7 8 9 ครับผม ครับ ลาวพัฒนาพ่อชนินครับ งวดวันที่ 11 ครับพี่น้อง ท้ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้องเอฟซีโชคดีถูกหวยและเงินไปนำกันเด้อครับผม ในงวดวันที่ 11 พฤศจิกายน 67 ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่ง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ